ปัจจุบันนะฮะเราก็มีบริษัท CPFGS นะฮะซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าทั้งสด และก็แปรรูปของเรานะครับถ้าอยากที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสินค้าเอามาโชว์งานเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสินค้ากลุ่มอาหารแปรรูป เป็นกลุ่มของReady Meal นะฮะเป็นพวกอาหารกล่องที่ขายในเซเว่นนะครับมีทั้ง chill แล้ว frozen หรือว่ากลุ่มเขาเรียกว่าReady to cook นะฮะเป็น raw mat นะฮะที่ marinate แล้วก็เอาไปทำอาหารนะครับ เราก็อยากจะให้ทาง ผู้บริโภคนะฮะมั่นใจในคุณภาพของสินค้านะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยทุกรายการสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับมีการ ดูแลคุณภาพตั้งแต่ฟาร์มเลี้ยงนะฮะอาหารสัตว์ฟาร์มเลี้ยงนะฮะจนถึงการเชือดแล้วก็มาถึงการผลิตนะฮะตัวนี้ต้องมั่นใจได้นะครับสำหรับสินค้า CPF ครับ ถ้าเป็นสินค้ากลุ่มพวก meal เนี่ยในห้างชั้นนำนะครับมีเซเว่นแมคโครโลตัสนะครับแล้วก็ห้างพวกท็อปวิลล่า แม็กแวลูโมเดิร์นเทรดอื่นๆทั้งหมดนะฮะอันนี้สามารถไปหาซื้อสินค้าพวกนี้ได้นะครับ